มากันที่ดราม่าของลูกทุ่งสาวเบอร์หนึ่งนะครับลำไยไหทองคำที่โดนเปิดเผยข้อมูลนะครับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับบอสเอวหวานนะครับและก็มีน้องโมด้วยนะครับอดีตแฟนของหนุ่มบอสนะครับที่จับได้จนตอนนี้กลายเป็นดราม่ากันยกใหญ่เลยครับแต่ล่าสุดน้องโมก็น่ารักนะครับเข้าไปขอโทษอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วนะครับงานนี้นะครับเรื่องก็ไปถึงหูของล็อกเกอร์ตัวพ่อนะครับอย่างพี่เสกโลโซพี่เสกเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับพร้อมกับหยิบภาพของลำไยไหทองคำเนี่ยออกมาโพสต์นะครับทำให้ชาวเผือกเนี่ยเข้ามาในโลกโซเชียลเนี่ยมาคอมเมนต์กันอย่างสนั่นเลยครับซึ่งโดยพี่เสกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่าส่งกำลังใจให้น้องลำไยแต่ทว่าหลังจากเพจเสกโลโซนะครับออกมาโพสต์นั้นงานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ครับลืมไปเลยว่าเคย featuring กันกับขาเลาะด้วยเป็นธรรมดาของมนุษย์ไม่ใช่อิฐหินที่ไม่มีความรู้สึกค่ะแอดมินพิการสุดยอดเลยครับเฮียเสกเฮียเจอมาหนักกว่านี้อีกครับส่งกำลังใจให้พี่ปุ้ยบ้างนะครับพี่เสกแอดมินการไลฟ์ TikTok ทำเอกสารอยู่ค่ะทุกคนแหมเอานะคนในวงการเดียวกันเคยร้องเพลงด้วยกันพี่เสกเขาก็เป็นผู้ใหญ่อะครับก็เลยต้องส่งกำลังใจให้น้องๆบ้างมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับออกมาซัดแรงเปิดภาพบอสเอวหวานนะครับพร้อมกับตั้งคำถามและ list วีรกรรมของบอสนะครับเป็นข้อๆว่าโดยเพจดังเนี่ยได้โพสต์ภาพประกอบและเรื่องราวของบอสเอวหวานพ่อหนุ่มนักเต้นว่ากลายเป็นคนดีไปแล้วพ่อหนุ่มนักเต้นจะลอยตัวไม่ได้นะจ๊ะพ่อหนุ่มนักเต้นแอบถ่ายจนโดนไล่ออกจากที่เก่าคบกับโมแต่หลอกลำไยว่าโสดและคบซ้อนออกรายการพูดโยนให้แต่ผู้หญิงฝ่ายเดียวปิดท้าย bye bye กวนทีนนอกจากนั้นนะครับเพจดังเนี่ยยังออกมาโพสต์แสดงมุมมองอีกว่าใช่ค่ะทำไมซ้อถึงคิดว่าคลิปลำไยเนี่ยจะไม่หลุดออกสู่สาธารณะเด็ดขาดเพราะถ้าไม่มีใครเสียหายจากการถูกทำลายด้วยวิธีนี้ซ้อคงไม่ยอมเด็ดขาดซ้อต้องปกป้องลำไยแน่นอนและหลายคนนั้นเนี่ยจะไม่ยอมเสี่ยงให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะซ้อคือผู้กุมความลับว่าเป็นฝีมือของใครและกูขอยืนยันว่าคนที่ให้ข้อมูลซ้อไม่ใช่โมและนี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งมุมมองจากเพจดังที่ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นร้อนเท่านั้นนะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยความจริงจะเป็นยังไงครับเราก็ต้องติดตามข่าวโซเชียลกันเรื่อยๆนะครับ